ค่ะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ป้าแมวสวัสดียามเย็นเย็นอีกแล้วนะคะ ตอน เช้าแดดมันร้อนนะคะ เอฟ ซี สงสารบอนเนาะค่ะ ยามเย็นก็ยิ่งร้อนร้อนมากเลยนะคะ เอฟ ซี ช่วยกันดูแลบอนที่เรารักนะคะ เอฟ ซี เนาะดูแลเขานะคะ ดูแลน้องๆต้นไม้ทุกต้นนะคะ ถ้าเขาร้อนมากก็หาสแลนไปคลุมนะคะ หรือว่าท่านใดมีตู้ ก็เอากล่องกระดาษหรือเอาสแลนไปปิดหลังตู้อีกก็ได้นะคะ ก็ดูแลน้ำให้เขาด้วยนะคะ เอฟ ซี ดูดินเนาะดูแลน้ำดูดินให้เขานะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี นะคะ ค่ะถ้าท่านใดถ้าป้าแมวขาดตกส่วนส่งนะคะ ก็โทรมาหาป้าแมวได้นะคะ เอฟ ซี เนาะค่ะก็สวัสดียามเย็นกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวจะพามาชมบอนสีของป้าแมวนะคะ ส่งฟรีทุกต้นนะคะ ส่งฟรีทั้งปลายทาง และโอนนะคะ เอฟ ซี ป้าแมวมีบอนสีมาส่งฟรีให้นะคะ เดี๋ยวป้าแมวจะมาแนะนำไปทีละกระถางนะคะ เอฟ ซี ค่ะป้าแมวขอฝากเบอร์ป้าแมวก่อนนะจ๊ะนี่นะคะ เบอร์ป้าแมวโทร add ไลน์ได้ทั้งสองเบอร์นะคะ หรือว่าท่านใดอยากจะเข้ามาเป็นเพื่อนใน Facebook ป้าแมวก็ได้นะคะป้าแมวชื่อทำดีต่อไปนะคะใน Facebook ไลฟ์นะคะ ค่ะแล้วต่อไปเดี๋ยวป้าแมวจะทำ TikTok นะคะ เอฟ ซี กำลังหัดทำอยู่นะคะทำ TikTok เนาะแต่จะไลฟ์บอนสีหน้า TikTok บ้างอะไรบ้างนะคะ เอฟ ซี ก็ช่วยกดติดตามนะคะ ในช่องทาง YouTube เอ้ใน TikTok ก็ยังยังจะชื่อป้าแมวบอนสีเหมือนเดิมนะคะ ใน TikTok นะคะ ชื่อป้าแมว บอนสีเหมือนเดิมจ้ะอ่า เดี๋ยวป้าแมวจะมาแนะนำ เอฟ ซี ทีละต้นทีละกระถางไปพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวมาแนะนำต้นนี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ต้นนี้เขาชื่อว่า สาวบางโพนะคะนี่นะคะ ใบล่าสุดเนาะ ใบล่าสุดนะคะ เอฟ ซี เขาจะขาวใบแบบนี้เลยนะคะ โอ้ยกว่าเขาจะกัดสีมานะคะ เอฟ ซี นานมากนะคะนี่ดูดูเลยใบใบแก่เขา ใบเขาจะออกหนาๆเขียวนะคะ เขียว ที่แรกๆป้าแมวเลี้ยงมา เอฟ ซี ดูสิคะใบนิดๆแบบนี้ไม่น่ารอดเลยนะคะ นี่เนาะนี่นะคะ ใบแบบนี้เลยเขาจะเขียวแล้วเขานานกัดสีมากนะคะ เอฟ ซี ต้องทนเลี้ยงเขาหน่อยนะคะ คือสาวบางโพนะคะ ต้องทนเลี้ยงเขาหน่อย บางอันป้าแมวก็ไม่รู้ ไปทางไหนบ้างแล้วนะคะนี่ เอฟ ซี ถ้าเป็นเจอใบแบบนี้นะคะ คือเป็นสาวบางโพนะคะ เป็นแบบนี้นะ ไม่ใช่ฮกหลงขาวนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่ฮกหลงขาวนะคะฮกหลงขาวจะเป็นใบเรียว แหลมแบบเล็กๆนะคะ นี่คือเป็นสาวบางโพ หรือบางท่านก็จะเรียกว่าสาวโพธารามนะคะ นี่นะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ใบเขาจะเขียวแล้วเขานานกัดสีมากเลยค่ะเวลาเขากัดสีมาแล้วเนี่ยเขาจะสวยมากนะคะนี่จะสวยมากเลยค่ะ นี่บางงานเขาจะกัดไปเป็นแบบนี้จ้ะนี่นะคะ นี่คือเขาลงหัว ลงหัวแล้ว เริ่ม เริ่มอายุมากขึ้นแล้วนะคะเขาก็จะมีหลอดใหม่ออกมาแทงมาให้เราสวยๆแบบนี้ค่ะ ตอนแรกก็จะมากัดสีเป็นแบบนี้ก่อนนะคะ นี่นะ นี่เขาจะมาเป็นเบ็ดสีขาวแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี บางท่านป้าแมวก็ส่งไป เขียวๆแบบนี้ก็มีนะคะ add ไลน์โทรมาหาป้าแมวบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะโอ้โห กว่าเขาจะกัดสีนานมากนะคะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวป้าแมวมาแนะนำบอนสีเลยนะคะ เป็นเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี เป็นพญาวังนะคะไอ พญาพันวังค่ะพญาพันวังนะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี พญาพันวังนะคะ นี่นะเอาไปแบบนี้เลย ยกกระถางไปแบบนี้เลยนะคะ ให้ไปหมดนี่เลยนะคะ สองร้อยบาทพร้อมส่งนะคะสองร้อยบาทนะคะ พร้อมส่งฟรีนะคะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีเลยนี่นะคะ ได้ไป ประมาณ สี่ถึงห้าต้นนะคะ เอฟ ซี สี่ถึงห้าต้นนะคะ เดี๋ยวเขาจะสูงแล้วก็สวยมากนะคะพญาพันวังนี่นะเขาจะสวยนะคะ ใบจะผิวพันกันเลยนะคะพญาพันวังนะจ๊ะ นี่นะได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีจ้ะ นะเอาไปเลยนะคะหนึ่งกระถางนะคะพญาพันวังจ้ะ ต่อมาด้านนี้นะคะป้าแมวก็เลี้ยงปนกันเลยเนาะนี่นะ เป็น สหเดชะด้วยแล้วก็กวนอิมด้วยนะคะ แล้วก็มีไก่ตัวงามอีกนะคะนี่นะ ต้นในกระถางนี้ ในกระถางนี้ก็ประมาณห้าหกต้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะ ห้าหกต้นนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะจะกัดสีเป็นฟอร์มเป็นฟอร์มกอเป็นฟอร์มพุ่มนะคะ ป้าแมวก็ให้สองร้อยนะคะสองร้อยส่งฟรีจ้ะส่งฟรีทุกกระถางนะคะ อยู่ที่กระถางละสองร้อยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ชอบกระถางไหน add ไลน์มาหาป้าแมวได้นะคะ ส่งให้ฟรีจ้ะ คือชุดนี้ เอฟ ซี ได้ไปเนี่ยคุ้มมากนะคะ คุ้มมากบางบางกระถางก็มีห้าถึงหกต้นเลยนะคะห้าถึงหกต้นนะคะ บางกระถางแต่ว่า ไม่น้อยกว่าห้าต้นขึ้นไปนะคะห้าต้นขึ้นไปนะ แต่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้เป็นผีเสื้อสมุทรเป็นบอนเก่าสวยๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นหนุมานขัดสมาธินะคะ เอฟ ซี เป็นหนุมานขัดสมาธิจ้ะ อันนี้เป็นไก่เออนี่เป็นผีเสื้อสมุทรค่ะ แล้วก็ต่อมาต้นนี้เป็นเมืองภาสารนะคะ ชื่อว่าบอนเมืองภาสารนะคะ เป็นบอนเก่าเขาจะสวยมากนะคะ เมืองภาสารนะ นี่นะคะ ได้เมืองภาสารไปอีกหนึ่งต้นนะคะ เอฟ ซี อยู่ในกระถางนี้นะคะ เอฟ ซี บอกป้าแมวได้กันนะคะว่า มีหนุมานขัดสมาธิกับผีเสื้อสมุทรแล้วก็เมืองภาสารนะคะป้าแมวป้าแมวจะรู้เลยนะนี่นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ สองร้อยบาทนะคะ ให้สองร้อยบาทจ้ะ ค่ะแล้วมาต้นกระถางนี้ค่ะ กระถางนี้เป็นเมืองภาสาร ในกระถางนี้มีสองต้นนะคะ ในกระถางนี้มีสองต้นเมืองภาสารไม่ได้ผสมกับอะไรเลยนะคะ เมืองภาสารล้วนๆเลย อ่ะกระถางนี้ก็สองร้อยบาทนะคะสองร้อยบาทสองร้อยบาทส่งให้ฟรีค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ เมืองภาษานเขาจะกัดสีสวยมากนะคะ เป็นบอนเก่าค่ะ วันนี้ป้าแมวมีบอนเก่ามาแบ่งหลายกระถางเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ดูป้าแมวให้จบคลิปเนาะนี่นะคะ นี่เป็นกระถางเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นกวนอิมนะคะ กวนอิม ไปกับไก่ตัวงามด้วยนะคะ นี่มีไก่ตัวงามไปด้วยนะจ๊ะ นี่นะคะ ไม่ต่ำกว่า ป้าแมวบอกเลยนะคะ ว่าได้หกต้นขึ้นไปนะคะ เอฟ ซี ได้หกต้นขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ นี่นะจ๊ะเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลย เอฟ ซี เอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงในร่มก่อนนะคะ นี่ป้าแมวเปลี่ยนเป็นกระถางห้านิ้วให้หมดแล้วนะคะรอให้เขาแตกหลอดแตกใบขึ้นมาก่อนนี้ก็หรือจะเอาไปอบให้เขาใหญ่ขึ้นก็ได้นะคะ นี่นะใบเขาแข็งแรงทุกต้นแล้วนะคะ สองร้อยบาทจ้ะต่อมาด้านนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่แพ้กันเลยนี่นะคะดูต้นได้เลยนะคะนี่นะ ค่ะเป็นฮกหลงค่ะ เป็นฮกหลงหรือจะเป็นนารายณ์เรืองภพไม่ไม่ทราบนะคะถือว่าแต่ก่อนนู้นบอลบอลมันเยอะมากค่ะป้าแมวก็เอามาจับเป็นรวมเป็นฟอร์มกอกันเลยนะคะตอนนี้คือแข็งแรงหมดแล้วนะคะแข็งแรงทุกต้นเลยนะกระถางนี้ได้ไป ห้าห้าห้าถึงหกต้นนะคะป้าแมวรับรองให้ได้นะคะแล้วแต่ละกระถางนะคะประมาณหกต้นนะคะแต่ห้าต้นนี่รับรองเลยว่าชัวร์แน่นอนนะคะหกต้นก็มีค่ะนับนับได้เลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะนับได้เลยนะเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะอาจจะได้เป็นเป็นเรือนราหุลก็ได้แต่ว่าตอนนี้เขาไม่กัดสีเพราะว่าตอนนั้นอ่ะ ป้าแมวรื้อออกมาแล้วอ่ะคือจับใส่จับใส่ไปเลยนะคะ เอฟ ซี นี่นะถ้า เอฟ ซี ซื้อป้าแมวไปแล้วก็เวลาเขากัดสีแล้วก็ถ่ายรูปมาหาป้าแมวก็ได้นะคะป้าแมวจะบอกให้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะสองร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะเป็นฟอร์มกอนะคะค่ะต่อมากระถางนี้ค่ะ กระถางนี้ มีเมืองภาสารนะคะแล้วก็มีสาวโพธารามไปหนึ่งต้นนะคะ ได้เมืองภาสารไป ไป ไปสองต้นนะคะต้นนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสหเดชะนะคะสหเดชะแล้วก็สาวโพธารามไปอีกหนึ่งต้นนะคะ กระถางนี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันนะจ๊ะสองร้อยบาทเหมือนกันนะคะเนี่ยนะคะ เอฟ ซี เวลาเขาไม่กัดสี เอฟ ซี ดูใบดีๆนะคะนี่เขาจะเขียวแบบนี้นะคะแล้วเขาก็เริ่มกัดเม็ดมาแล้วนะคะเขาจะ โตไปเขาจะเหมือนต้นที่ป้าแมวให้ดูนะจ๊ะค่ะมาต้นนี้นะคะกวนอิมกวนอิมจะเป็นใบเรียวแหลมแบบนี้นะคะ เอฟ ซี นี่นะคะกวนอิมนะคะจะเป็นใบเรียวแหลมแบบนี้นะ ต้นนี้เป็นสหเดชะนะคะ แต่คล้ายสหเดชะน่ะ อ่ามีนางนางโมโมคะเทวีหรืออะไรเนี่ยนะป้าแมวยังไม่ทราบชื่อดีเนาะเดี๋ยวป้าแมวจะมาให้ดูนะคะ คล้ายๆกันแต่ว่าขอบใบตรงนี้เขาจะเป็นสีเขียวนะคะเป็นตับสงกรานต์ค่ะ เป็นตับสงกรานต์นะคะนี่คือเป็นสหเดชะนะคะ อันนี้กวนอิมค่ะกวนอิมจะเป็นใบเรียวแหลมแบบนี้นะคะนี่นะจ๊ะ ค่ะกวนอิมกระถางนี้นะคะมีกระถางเดียวเนาะเอากระถางนี้กระถางเดียวนี่นะคะ นะคะถางเดียวป้าแมวก็ให้สองร้อยบาทนะคะส่งฟรีจ้ะ ส่งฟรีนะคะสองร้อยบาทจ้ะ ต่อมาต้นนี้ ด้านนี้เป็นผีเสื้อสมุทรนะคะผีเสื้อสมุทร ไก่แดงนะคะไก่แดงเนาะมีผีเสื้อสมุทรกับไก่แดงนะคะส่วนมากเนาะแล้วก็มี พญาพันวังไปอีกหนึ่งต้นนะคะกระถางนี้นะ ค่ะก็สองร้อยบาทเหมือนกันนะคะ เอฟ ซี ชอบกระถางไหนโทรหาป้าแมวนะคะสองร้อยบาทเนี่ยส่งให้ฟรีซื้อกระถางเดียวก็ส่งให้นะจ๊ะกระถางเดียวป้าแมวก็ส่งให้นะคะส่งให้ฟรีจ้ะนี่นะคะ ขายเป็น ยกฟอร์มกอไปเลยนะคะวันนี้นะมีประมาณแค่นี้ค่ะ ค่ะมาด้านนี้นะคะ ด้านนี้เป็นพรเจ้าสัวด่างแบบนี้นะคะ ด่างสกิดด่างมาแล้วนะคะ เอฟ ซี แต่เขาเป็นฟอร์มกอนะคะ นี่ได้ไป ได้ไปสามต้นเลยนะคะ พรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวกระถางนี้ ป้าแมวให้ไปร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะร้อยห้าสิบบาทค่ะร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีนะจ๊ะ ค่ะแล้วมาด้านนี้ก่อนค่ะ ด้านนี้โอ้โหนี่พระนคร พระนครเป็นใบกลมแบบนี้เลย เอฟ ซี นี่นะคะ พระนครนะคะ แล้วก็ เป็นฮกหลงนะคะ นี่นะคะ เป็นรวมเป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยนะคะ นี่นะคะ สองร้อยบาทนะจ๊ะสองร้อยบาทจ้ะสีเริ่มกัดมาแล้วนะ พระนครสวยๆมากเลยนะคะ นี่เป็นบอนใบกลมนะคะ พระนครค่ะ สวยๆจ้ะ เอฟ ซี ไปถึงแล้ว เอฟ ซี เปลี่ยนกระถางนะป้าแมวยังไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้นะคะ นี่นะคะแผ่นพระนครนะคะ เป็นฟอร์มกอจ้ะกระถางนี้ก็น่าจะได้ สามถึงสี่ต้นนะคะ กระถางนี้นะในกระถางพระนครนะคะ ค่ะแล้วมาด้านนี้ก่อนจ้ะ ด้านนี้อ้าวชายชน ชายชนมาแล้วค่ะชายชนมีมากระถางเดียวนะคะ กระถางเดียวนะคะ แต่ในกระถางเขามีสองต้นนะคะ กระถางอยู่ในกระถางห้านิ้วค่ะไซส์แม่พันธุ์แล้วนะคะ เอฟ ซี หลอดใหม่ก็มาแดงแล้วนะคะ นี่นะ แบบนี้เลยนะคะ สองร้อยบาทค่ะสองร้อยบาทนะคะนี่นะคะ อยู่ในกระถางห้านิ้วจ้ะ สองร้อยบาทนะคะ ส่งให้ฟรีจ้ะ ค่ะมาด้านนี้หนุมานจองถนน กัดสีสวยๆแบบนี้เลยนะคะหนุมานจองถนนร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะหนุมานจองถนนร้อยห้าสิบบาท เอฟ ซี บอกราคาป้าแมวด้วยเนาะ นี่นะคะเผื่อป้าแมวจำไม่ได้นะคะ มาต้นนี้จ้าต้นนี้ก็ได้สาวโพธารามไปหนึ่งต้นนะคะสาวโพธารามหนึ่งต้น พญาพันวังได้ได้เป็นฟอร์มกอแบบนี้ไปเลยค่ะเป็นกระจุกแบบนี้เลยนะคะนี่นะ เอาไปร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะร้อยห้าสิบบาทค่ะส่งให้ฟรีนะคะ ร้อยห้าสิบบาทค่ะส่งให้ฟรีจ้ะ มาด้านนี้นี่ลูกไม้ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่นะคะออกมาด่างแบบสวยแบบนี้เลยนะคะนี่ นะคะได้ไป ฟอร์มนี้ฟอร์มนี้ขอร้อยห้าสิบบาทกันแล้วกันค่ะ เอฟ ซี มีกระถางเดียวจ้ะนี่นะคะ มีกระถางเดียวร้อยห้าสิบบาทจ้ะต่อมา ด้านนี้นะคะเป็นอินทรชิตนะคะอินทรชิตเป็นบอนเก่าจ้ะ อินทรชิตเป็นบอนเก่านะคะนี่นะคะ มีอยู่สามกระถางค่ะขอกระถางละสองร้อยบาทนะคะส่งให้ฟรีนะคะ อินทรชิตนะคะเป็นบอนเก่าค่ะได้มาสามกระถางนะคะ สองร้อยบาทจ้ะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะเกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะเกาะเกร็ดนะคะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีจ้ะเกาะเกร็ดนะคะสองร้อยบาทส่งให้ฟรีจ้ะ ค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ โอ้กระถางนี้สวยจังเลย เพชรสุวรรณโชคนะคะ โอ้โห เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ เอฟ ซี มีชายชนบวกไปอีกต้นหนึ่งนะคะ เพชรสุวรรณโชคนะคะ กระถางนี้ป้าแมวให้อยู่ราคาอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งให้ฟรีจ้ะ สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งให้ฟรีเป็นฟอร์มกอนะคะ เอฟ ซี ไม่ใช่มี เพชรสุวรรณโชคต้นเดียว ไม่ใช่มีชายชนต้นเดียวนะคะ เป็นเป็นฟอร์มกอเป็นแบบนี้เลยจ้ะ นี่นะคะ นี่นะ ด่างสวยแบบนี้เลยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีจ้ะ ค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้ค่ะ เพชรสุวรรณโชคด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี เอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ หลอดใหม่มาด่างแล้วนะ นี่นะคะเขามีใบเขียวเลี้ยง นี่นะคะ มีใบเขียวเลี้ยงเป็นพี่เลี้ยงนะคะ นี่นะ ใบเขียวเขาก็ออกด่างแล้วหลอดใหม่มายิ่งด่างใหญ่เลยนะคะ นี่นะคะ ค่ะ กระถางนี้ป้าแมวขอสองร้อยบาทค่ะ สองร้อยบาทนะคะ ส่งให้ฟรีจ้ะ นี่นะคะ สองร้อยบาทส่งให้ฟรี ค่ะ มาต้นนี้ นี่นะคะ โอ้โห ต้นนี้ ต้นนี้เป็นเศรษฐีพันล้านนะคะ เอฟ ซี เศรษฐีพันล้านเป็นฟอร์มกอแบบนี้นะคะ ฟอร์มกอแบบนี้เลย ด่างนะคะ ด่าง เศรษฐีพันล้าน กี่ต้นเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สามต้นนะคะ สามต้นเนาะ สามต้น ด่างสวยๆแบบนี้เลย นะคะ ขออยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ เป็นฟอร์มกอได้ไปสามต้นนะจ๊ะ สองร้อยบาทนะคะ เศรษฐีพันล้านจ้ะ ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ เพชรเจ็ดสีด่างแบบนี้นะคะ เพชรเจ็ดสีด่างแบบนี้เลย ป้าแมวขายให้ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ส่งให้ฟรีนะคะ มีสามกระถางจ้ะ นี่นะคะ โหลดใหม่ก็มาด่างแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวป้าแมวจะเปลี่ยนกระถางให้นะคะ สวยมากนะคะ มีสามกระถางค่ะ เพชรเจ็ดสีนะคะ นี่ ร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มีมาสามกระถางจ้ะ ค่ะ อับสรสวรรค์ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยบาทจ้า พรหมพิมานนี่นะคะ พรหมพิมาน พรหมพิมานร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอฟ ซี พรหมพิมานสวยมากนะคะ พรหมพิมานร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ค่ะ นางลากสดนะคะ นางลากสดป้ายสวย มีสองต้นนะคะ ในกระถางเขามีสองต้นนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ ในกระถางมีสองต้นค่ะ นางลากสดเทวีนะคะ ป้าแมวขายให้สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะ นางลากสดเทวีค่ะ มีสองต้นนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทนี่ส่งให้ฟรีนะจ๊ะ นี่นะคะ มีสองกระถางนะคะ เอฟ ซี มีสองกระถางนะจ๊ะ นางลากสดเทวีค่ะ ป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เอฟ ซี ไหนดูสิ นี่นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้นะคะ มีสองต้นนะคะ ในกระถางมีสองต้นนะจ๊ะ ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีค่ะ นี่นะคะ วันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีมาฝาก เอฟ ซี มีไม่กี่กระถางนะคะ เอฟ ซี โทร add ไลน์หาป้าแมวได้นะคะ ชอบบอนสีอะไรโทรหาป้าแมวนะคะ ป้าแมวก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ บอกต่อกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ป้าแมวด้วยนะคะ เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้ป้าแมว ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่าน ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะคะ แล้วก็เพื่อนเพื่อนชาวต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้ป้าแมวขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ สวัสดีจ้า